ที่เรามาซ้อมครับ แต่ว่าจะก่อนก่อนที่เราจะซ้อมเราก็จะจะมีการประชุมกันก่อนครับ ว่าจะมีวันไหนที่เราต้องไปออกงานแสดงตรงนี้ในส่วนนี้ก็จะมีการเขียนใบขออนุญาตจากผู้ปกครองครับ แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาขอทางโรงเรียนครับ แล้วก็จะมีจะมีการรวมตัวกันสำหรับเก็บเครื่องดนตรีครับ ก็เอาไปเก็บไว้ในรถครับ แล้วก็จะมีส่วนแดนเซอร์แดนเซอร์ก็จะเก็บเก็บขึ้นรถเช่นกันครับ แล้วเราจะมีการขอพรทุกครั้งครับ นี่เป็นจุดเด็ดของเราเลยนะฮะ ก็จะจะมีอยู่ สาม ที่นะครับที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะครับ ก็ส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นศาลพ่อปู่ครับ อยู่ข้างโรงอาหารของเราครับ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นพระวิษณุฮะ จะเป็นอาจจะเป็นเทพเจ้าของช่างเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีศาลศาลพระภูมิที่คุ้มครองโรงเรียนเราตลอดมาครับ
ความสามารถพิเศษนะครับ ก็คือถ้าเป็นผมนะครับผมก็คือความสามารถคือการเล่นวอลเลย์บอลนะครับ หรือการเล่นวอลเลย์บอล การรำการเต้นอย่างอื่นครับ เต้นแจ๊สเต้นฮิปฮอปเต้นป๊อปร็อกได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นพี่การล่ะครับ
ค่ะ ส่วนหนูนะคะก็จะเป็นกิจกรรมวาดรูป แล้วก็หนูจะเน้นออกแบบระบบอะค่ะ
ก็ในส่วนตัวของผมเองนะฮะก็จะมีแบบห้าวๆนิดนึงนะมีฟุตบอลอะไรถ้าเป็นประเภทกีฬานะครับก็จะมีฟุตบอลเปตองเทเบิลเทนนิสแล้วก็จะมีทางไปทางบิ๊กไบค์อะไรประมาณอย่างนี้ฮะก็จะมีการเล่น stunt สำหรับ เค เอส อาร์ คันเล็กๆก็มีครับ แล้วก็จะมีปั่นจักรยาน fixed gear เป็นประจำครับ
ทำไมล่ะครับ
ส่วนไนท์นะคะก็จะไม่ค่อยถนัดทางด้านกีฬาค่ะถนัดในด้านการแสดงมากกว่าอย่างเช่นการเต้นการรำงี้นะคะก็เรารักในสิ่งที่เราทำอะค่ะมันมีแรงจูงใจจาก idol ค่ะแล้วพี่นัทล่ะคะ
อืม <chuckles> ก็มีความสามารถก็เล่นดนตรีครับเล่นกีตาร์แล้วก็ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝึกการร้องภายในตัวด้วยก็เอาไว้แบบไปประกวดที่ไหนก็มีความสามารถนะครับแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็สามารถซ่อมคอมได้ครับคือเอาคอมมาให้นี่ก็เอามาประกอบเองได้ครับจากการเรียนรู้ในวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลินะครับผม
ค่ะ ส่วนหนูก็จะเป็นการฟ้อนรำ การเล่นดนตรีไทยนะคะ เช่น สะล้อ ซึง ก็เป็นการฝึกฝนมาตั้งแต่ตอนเล็กค่ะ ตอนเรียนประถมจนมาถึงตอนนี้ หาเวลาว่างจากการ การแสดงดนตรี การซ้อมเต้น กลับไปที่บ้านก็มีการฝึกฝนค่ะ อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเป็นเวลาว่างของส่วนตัวค่ะ
ไปหัวทำเพื่อและมือถือไม่เปิดมันเจ็บมันหาที่ไม่ได้คุยกัน พี่ปิดแต่เสียงเปิดไว้เพียงแค่สั่นแต่รับไม่ทันพี่ก็อ้างรำไป พอกลับมาแล้วตัวก็เหม็นบุหรี่แต่ดมดีๆกินน้ำหอมของใคร แค่เจอพี่รุดพี่ก็มุดหนีไป ทำง่วงจะตายเที่ยงไม่ได้มากกว่าจะกิ๊กใคร ไม่กักมีควางจะเก็บตามทางก็ตามสบายพี่จ๋า เจ้าชู้ไป ให้เต็มอัตราอย่าพลาดนะจ๊ะเห็นกับตาก็รู้เอง จับได้เมื่อไรก็พอจะจะอาจให้ชอได้ให้เละเป็นจอกให้โลกมันแกว่ง จะอาจให้นอกให้เจ็บให้เพียเสียแรงให้สมที่แกล้งให้เจ็บหัวสนาน จับได้เมื่อไรก็พอจะจะอาจให้ชอได้ให้เละเป็นวุ้นให้วุ้นทั้งบ้านวันใดที่เพยจะจังๆสักวันรู้ไว้ละกันถึงวันนั้นเรื่องใหญ่ ในใจก็รู้พี่เจ้าชู้กลุ่มกริมจะเชยจะชิมหายมันไกลไกล ถ้าเจอหลักฐานมีพยานเมื่อไรน้องไม่เอาไว้น้ำคงได้ท่วมตาจะกิ๊กใคร ไม่กักมีควางจะเก็บตามทางก็ตามสบายพี่จ๋า เจ้าชู้ไป ให้เต็มอัตราอย่าพลาดนะจ๊ะเห็นกับตาก็รู้เอง จับได้เมื่อไรก็พอแท้จะอ่านให้ชอได้ให้เละเป็นจอให้โลกมันแกว่ง จะอาจให้นอกให้เจ็บให้เพียเสียแรงให้สมที่แกล้งให้เจ็บหัวสนาน จับได้เมื่อไรก็พอแท้จะอาจให้ชอได้ให้เละเป็นวุ้นให้วุ้นทั้งบ้านวันใดที่เพยจะจังๆสักวันรู้ไว้ละกันถึงวันนั้นเรื่องใหญ่ เมื่อไรก็พอ ให้ชอได้ให้เละเป็นจอกให้โลกมันแกว่ง จะอาจให้นอกให้เจ็บให้เพียเสียแรงให้สมที่แกล้งให้เจ็บหัวสนาน จับได้เมื่อ ไรก็พอจะจะอัดให้ชอได้ให้และเป็นวุ้นให้วุ่นทั้งบ้านวันใดที่เพยจะจังๆสักวันรู้ไว้ละกันถึงวันนั้นเรื่องใหญ่ ปอแชะ
มาทำไมอายบ้านนาลนน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าคิดเคลียวคลาดไคลไว้ในเดือนกลาวช่างสุขสกล่าวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าหรือทำหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารที่นี่ก็รักโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเข้าใกล้น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนหนุ่มรวยก็อาจจะมี พี่นี่ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง มาทำไมอายบ้านนาแล้วหนูน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าคิดเพียวพลาดไพลไว้ในเดือนกลาวช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าหรือทำหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารที่นี่ก็ไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเข้าใกล้น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างในดีกว่าคนสวย หาคนร่วมกวยอาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีเข้าใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง
ผมขอฝากน้องๆนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับคือพื้นฐานในการเต้นของพี่นะครับพี่ก็คือพี่ต้องใจรักในการเต้นก่อนนะครับอย่างแรกน้องๆคนไหนใจรักแล้วน้องคงไม่พอนะครับเรารักในการเต้นแล้วเราต้องมั่นใจในตัวเองเป็นหลักนะครับอย่างพี่เนี่ยพี่ต้องมั่นใจในตัวเองนะครับถ้าพี่ไม่มั่นใจตัวเองพี่ก็ไม่กล้าเต้นนะครับเมื่อก่อนพี่เป็นคนที่ไม่กล้าเต้นเลยนะครับพี่พี่ถึงมามั่นใจตัวเองแล้วพี่ก็ดูเขาตามที่ต่างๆครับพี่เกิดความอุ้ยทำไมพี่เขาถึงเต้นได้เราก็จะเกิดความ อยากจะเต้นใช่ไหมครับน้องๆคงจะรู้ครับว่าความอยากจะเต้นของเราคือไง เราอยากเต้นแล้วเอ้าแล้วเราเต้นไม่ได้ทำไงดีก็ต้องเป็นการฝึกฝนไงครับเราต้องฝึกฝนกันนะครับฝึกฝนได้ยังไงฝึกฝึกดูพี่เขาเต้นแล้วก็ฝึกกับพี่เขาอ๋อพี่เขาเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปฝึกกับพี่เขาว่าอุ๊ยทำไมพี่เขาถึงเก่งเราก็ต้องเก่งอย่างพี่เขาให้ได้ไงครับเราต้องเกิดความมั่นใจตัวเองนะครับ
ก็ส่วนของนักร้องนะครับก็ อย่างเหมือนพี่ท็อปเหมือนกันนะครับก็ อย่างตัวผมเองนะฮะตอนที่แรกก็ รู้ว่าตัวเองร้องเพลงไม่ได้ครับแต่ว่าเห็นรุ่นพี่เขาร้องเพลงแล้วแบบมีสาวกรี๊ดกราดอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะก็ เยอะ <laughs> เขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจอะไรประมาณอย่างนี้ก็ ก็เริ่มจาก จุดสนใจก่อนครับ ว่าเราจะสนใจในส่วนไหน อย่างตัวผมเองสนใจในในเรื่องเสียงร้องนักร้องนะฮะการ entertain นะฮะแล้วก็ การที่ชักจูงคนดูมาสนใจเราให้ได้ก็ มีการพัฒนามาเรื่อยๆครับก็จะมีฝึกร้องเพลงฝึกร้องเพลงในห้องน้ำอะไรประมาณอย่างนี้ครับแล้วก็งด งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า อาหารจำพวกทอดที่เป็นเป็นมันแล้วก็หรือว่านมนะครับที่สามารถทำให้เกิดเสลดติดคอได้ก็